นะ ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันต
สิาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ สาธุ
โนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควต ตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆโวชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ พาหงสหัส
สมภินิมมิตสาวุธันตังกิริเมขลัง
พุติตโก
รัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนิน
โทตันเต
ชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลา
ติเร
กมมิโยจิตสัพพรัต
ติง
โอลัมปนาลวกมังขมตาตยา
คัง
ปันเตสุตันตวิธิ จิตวามุนินโทตันเต
ชะสา
ภวตุเตชยมังคลานินาลากิลิงคัสวรังอธิมัตถโพธังทาวังกิจากรรมชเนวัสุตารุนันตังเมตัมโภเชกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอกิตกากมติงัต
ทสุธา
รุนันตังทาวันติโยชนะปะทังปุริมาลวันตังอิทธิปิสัง
คตมโน
จิตวามุนินโทตันเตชะสา
ภวตุเต
ชยมังคลานิกัตตวานกัตตมุตลังอิวกาปินิยาจินจายโทตวจนังชยกายมา
เจ
สันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเต
ชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจ
จักวา
ทะเกตุงวาจามิโลมิตมันนังอธิอันตโพธังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันจะพุทธ วิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเทระมุจเกนะตมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติตพุจเก
นะสุทัฏฐา ทัง
พลัมมังวิสุทธิสุติเมติปกาพิธานังยานาคเตมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาภิโกตชยมังคลาอัตถาทายโยวาจโนทินติเนสลเตมตันติอิตวานันเนกวิมิตานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโตหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาตุชยมังคะเรอปลาจิตปัลลังเกสีเสปนวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทาติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหหิตังสุขโนสุโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรพันตันเต ปทักขิเน
ภวตุสัพ
พมังคลังลาคันตุสัพพเทวะสัพพพุทธานุภาเวนัส โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวะสัพพธัมมานุภาเวนัสสโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวะสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเขพันเตสังโฆชานาตุอะยังปัทมภาโคมหาเถระสะปาปุนาติอวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุ ภิกขุจะคฤหัสถาจะยะถาสุขังปริภุญชันตุ
สาธุ ครับครับอาตมาภาพกล่าวเองเนี่ย ถวายหนังสือ ส่วนหนึ่งก็ได้ ร่วม ถวายหลวงเพิ่นอยู่ อาตมาก็เป็น บริวารของเพิ่นเดี๋ยวสิมากล่าวคำถวาย เดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณวการังกะโรมะเส นะโม
โม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ธัมมโพธกานิ
ธัมมโพธกานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ธัมมโพธกานิ
ธัมมโพธกานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
หนังสือพระเวสสันดร
หนังสือพระเวสสันดร
เป็นหนังสือธรรมะ
เป็นหนังสือธรรมะ
เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า
เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า
และผ้าพระเวส
และผ้าพระเวส
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ที่อยู่ในวัดนิคมกิติยารามแห่งนี้
ที่อยู่ในวัดนิคมกิติยารามแห่งนี้
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งหนังสือพระเวสสันดร
ซึ่งหนังสือพระเวสสันดร
และผ้าพระเวสสันดรนี้
และผ้าพระเวสสันดรนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อให้เกิดปัญญา
เพื่อให้เกิดปัญญา
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ญ สาธุ
พี่น้องถวายพระ